สวัสดีครับ วันนี้กับแก้ปัญหาแบบนี้ได้สไตล์ครูเจตนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ของเราเสียนะครับ จะแก้อย่างไร ทุกบ้านอาจจะมีกล่อง หรือจานรับสัญญาณดาวเทียมกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ receiver นั่นเองนะครับ เราจะเลือกกล่องที่ เสียหรือ อาจจะยังใช้ได้อยู่หรือไม่ใช้แล้วนะครับ วิธี ดูก็คือจะมีช่อง USB อยู่นะครับ ด้านหลังนี่ครับ ช่อง USB อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มี อะแดปเตอร์สำหรับเสียบ นี่ครับอะแดปเตอร์นี้จะเป็น 12 โวลต์นะครับ พอมาเสียบที่กล่องแล้วจะแปลงไฟออกเป็น 5 โวลต์นะครับ ก็จะมี ช่อง USB เวลาเราเสียบปลั๊ก กล่องรับสัญญาณจะมี ไฟติดนะครับ ไฟสีแดงติด นะครับ นี่อะแดปเตอร์ที่เสียแล้ว เราก็จะใช้กล่องในการชาร์จแทนโดยใช้ สาย นะครับที่มี สำหรับเสียบช่อง USB ได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วโทรศัพท์ทดลองนะครับ เราก็เสียบ สาย USB ที่ช่องนะครับ ช่องเสียบ USB ด้านหลัง แล้วก็ลองเสียบโทรศัพท์ดูนะครับ ว่าชาร์จได้หรือไม่นะครับ ไฟเข้าแล้วครับ สามารถชาร์จได้นะครับ ทดแทน อะแดปเตอร์ที่เราเสีย หรือหาอะแดปเตอร์ไม่เจอนะครับ ก็สามารถ ใช้แทนทดแทนได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ